วันนี้เราจะพาคณะไปเรือสำราญนะครับ วันนี้วันที่ สองธันวาหกสิบหกนะครับ คณะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ท่านด้วยกัน นะกำลังจะออกเดินทางตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ ที่หน้าไทยประกันจันทบุรี
ตะโก้ไหนไปแท็กโชว์เลยดิ
อ่าพี่บัตรโอเค แล้วผู้ใหญ่แล้ว ยังไม่มา อ๋อ <laughs> เดี๋ยวตีนอนให้เลย โอ้ข้างหลังสบายนะเตะตะกร้อได้เลยนะพี่นะ โอเคสาวๆสวัสดีจ้า จ้าจ้าแล้ว เอ้แม่หนู ไม่มา
ตอนนี้นะคะอีกสักครู่เดียวนะคะพร้อมรถที่จะล้อหมุนพาเราไปเที่ยว สถานที่ทางเนี่ยเออบรรยากาศสวยๆหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมากมายบางทีเราอาจจะเจอไม่เหมือนกันเนาะเราไปแวะตรงนี้เจออาหารอร่อย
เชิญเลยครับ
ใครเอามาเท่าไหร่ก็ยังแข็งแข็งมองในการเลือกถึงขนาด
ไปทำอะไรมาไม่หลับ ไปทำอะไรมาไม่หลับไม่นอนเนี่ย
มาจาก แหมคุณเธอมาตั้งตรงเลยเหรอ โอ้จะอยู่ต่อไปอย่างไร พี่มาที่พี่คงไม่รู้
กำลังนองบ้านกำลังนั่งมองบ้านเมืองเขานะครับนะเออบรรยากาศ
นิดเดียวค่ะ
ดีมากเลย
อยู่ข้างหน้าน้องกล้องเดียวตลอดเลยอ่ะ
นี่ที่นั่งเบาะหลังนะครับนี่นอนได้สบายมาก
เริ่มเขินแล้วอ่ะ
นั่งชมวิวธรรมชาติสองข้างทาง จะไปเที่ยวไหนกันครับ จะไปเที่ยวไหนกันครับ
ลงเรือสำราญค่ะ
สาวๆเหรอโอเคตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่รู้ ไอคอนสยามนะครับโอเค
แก๊สเขียว
ตอนนี้ฮามาสกับอิสราเอลเจอกันนะครับนะจะรบกันอีกแล้ว นี่คู่กันนะฮะ
จะไปอิสราเอลอ่ะจะไป
โอเค ตอนนี้ตอนนี้เราพักรบกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวเสร็จปุ๊บเรารบต่อนะครับโอเค
แล้วมาค่ะ
อ่ารับตั๋วรับตั๋ว
ตรงนี้นะคะไม่รับสติกเกอร์แทนกันนะคะติดแล้ว
อย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุด
สติกเกอร์นี้ไม่หลุดนะคะติดตรงไหนก็ได้ที่เรารักษาสุดชีวิตนะคะเพราะว่าหลุดแล้วเราก็จะไม่ได้ลงเรือนะ
ห้ามหลุดสติ๊กเกอร์ห้ามหลุดนะครับ โอเคจะไปไหนกันครับสาวสาวสาว
หาหาหา
จะไปเที่ยวไหนกันครับ
จะไปลงเรือค่ะ
ครับผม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  เอ้ยลงเรือนะครับไปเรืออะไรฮะเรือสำราญเจ้าพระยา จ้าเอ๋สวัสดีครับจะไปไหนครับพี่อ้วน วัดจะไปไหนฮะตอนนี้เราอยู่ไหนครับตอนนี้
ลงเรือครับลงเรือ
อยู่ที่ไอคอนสยาม โอเค
พาพี่อ้วนไปกินปลาดิบ
ปลาดิบใช่ไหมเมื่อกี้กินมาอิ่มไหม
ยัง
ยังไม่อิ่ม เมื่อกี้ซ้อมใช่ไหมครับ
อยากกินต่ออยากกินต่อ
อยากกินต่อโอ้ฟังไว้นะครับฟังไว้นะครับคน เมื่อกี้ยังไม่อิ่มนะอันนี้คือผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดินเนอร์เรือสำราญอันนี้พี่อ้วนนะครับพี่อ้วนเอนะครับอันนี้น้องวัดน้องวัดโอเคครับ ไป โอเคครับไปไหนกันครับเนี่ยไปไหนกัน
ร่องเรือหารักค่ะ
โอเค โอเคขอให้มีความสุขนะครับกับเรือสำราญนะครับครับ
บอกว่า
นี่ทีมสี่สาวนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่เรือสำราญกันโอเคเอาแปะสติ๊กเกอร์ก่อนนะเดี๋ยวกล้องจะ pan มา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 แปะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ อันนี้อ่าโอเคมาสาวๆนี่เร็ว โอเคไปไหนกันครับสาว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 สี่สาว
วันนี้เราไป ล่องเรือขึ้นเรือ
อ่ะอันนี้ใครน้องสาวเหรอครับ
น้องสาวค่ะ
น้องสาวนะหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลยไอ้น้องทิพย์นะโอเค ขอให้มีความสุขอิ่มอร่อยกับเรือสำราญเจ้าพระยา โอเค โอเคครับนี่ก็คือน้องก้องกับคุณแม่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาแปะสติ๊กเกอร์กันแปะแล้วนะฮะระวังอย่าหลุดนะหลุดนี่ไม่ได้เลยที่ต้น หลุดนี่ต้องซื้อใหม่เลยนะครับระวังให้ดีโอเคจะไปไหนกันครับเนี่ย
ลงเรือ
เรือสำราญใช่ไหมฮะน้องผีนะนี่น้องพลอยนะครับอันนี้ คุณน้องแหม่มน้อง
ตุ๋มค่ะ
น้องตุ๋มไอ้น้องแหม่มน้องคิงเอาไม่ใช่เนาะตุ๋มเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเรือสำราญกันครับ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เออ
เอ๊อร่อยมาก อร่อยมาก
อ่า อร่อยไหมครับ อร่อยครับ โอเคนะ โอเคนะจ้าเอ๋
อร่อยค่ะ
จ้า หวี จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋ เอาละ เออ บ้าน
Enjoy the sun and the sea. It's sunny and warm all year round.
สองสามทานอะไรครับ เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มค็อกเทลค็อกเทล เอออันนี้คุณอ่าคุณลูกกับคุณอ่าคุณลูกเขยอ่ากำลังทานอาหารกันอยู่นะครับ นี่ลูกสาวคุณลูกเขย ตอนนี้คู่บ่าวสาวนะฮะก็มาฮันนีมูนกันนะครับที่เรือสำราญ เย้ จัดไปจัดไปยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป
Thank you very much. ขอบคุณค่ะ If you have some management of beauty concourse.
อันนี้คือ คือ ลูกทัวร์เรานะครับนะ ไอ้ลูกทัวร์ของเรานะครับนะ ตอนนี้ แปลสภาพมาเป็น
ใส่กะลา ไว้ไว้ทิศหน้าพาไปหน่อยจะหัดถ่ายรูปไหม กะลาเด็กแต่ จะหัดถ่ายรูปไหมเวลาถ่ายรูปให้เราเหมือนเราช่องตัวสั้นๆ
ของสั้น
เวลาของเขาเราถ่ายให้ยาวขานี่ยาว
เลอะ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 ไวๆอย่าเลยกล้องไม่ดี กล้องไม่โอเค
Wow.